ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการ Firmware GM810B นะครับ ขั้นตอนแรกให้เสียบแฟลชไดรฟ์ ไปที่ USB ด้านหน้านะครับ แล้วก็กดปุ่ม power ครับ ต่อไปเป็นการ Firmware OS ของระบบ Linux นะครับ ให้เลือกแฟลชไดรฟ์ครับผม ที่แฟลชไดรฟ์ กดลูกศรเลื่อนลงมาครับ แล้วกดแท็บครับเพื่อ เลือกเป็น Linux เลือก Next ครับ แล้วเลือกไฟล์ที่เราจะ Firmware เข้าไปครับ อย่างตัวอย่างเป็นไฟล์อันแรกนะครับ เลือกโอเคครับ